หมอมอดกินแล้วเฮ้ยสมนะ
ย่าง
กินแล้ว มอดซี่กินแล้วสาวจอย
ฮะ
สาวจอยมอดซี่กินแล้วหมักสมหมออันกินสมนะ
ไปพี่น้องย่าง
เออ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
อืม
ตอนนี้สาวจอย จิก้อยสมก้อยแจ่วกินสมพี่น้อง
ตื่นแต่นอนพี่น้อง
มันก็ตื่นแต่นอนบ่
อืม ไปหาแล้ว
ไปใช้อะนะ สิขี่รถยังไป
อืม
ลุงสิไปบ่
อืม
อ้าวเขาบอกขี่ขี่รถช่องแถวลงมาโลด
เออคือลงแทลงมากกับห้ามปลาน้องเทียน
โอ้ยน้องนกเขียนสิไปลัดเห็นยังไปลัดอยู่กับด่านเลยชาวจอย
เออก็ปลาไปแล้วอยู่บ้านด่านไปแล้ว
บ่ อยู่ด่านอยู่สวรรณเขต
เออ
อยู่ครัวขามไทยพุ่น บ่แม่นอยู่บ้านด่านโอ้ย
ด่านพังพังห้าวแต่ว่า
เออด่านฟังเฮาอยู่กับ สวรรณเขตพุ่นอยู่กับ สะพานมิตรภาพไทยลาวสวรรณเขต
เออมันมันมัน
เออหันไทยลาว
มันก็
มุกดาหารสวรรณเขต
มันก็เคแล้วมันก็มีลาวเลยไทยลาวเลย
เออกับพังเฮากับลาวเว้ย เจ้าก็สิไปบ่
เออ
อืมแค่คนไปนี่ก็สิเต็มรถแล้ว
เต็มนะนะ ทางนอก
เขาป้าสิมาตกลงวันเสาร์บ่เฮ้ย
เช้า
เขาป้าพี่น้องป้าเทนลุงเทน น้องเทนน้องน้ำสิมามื้อวันเสาร์นี่พี่น้องมาตอนเช้า ฮอดประมาณ บ่ายๆบ่ายบ่ายสองบ่ายสามพุ่นแหละคิดว่า
แม่นมาบ่าย
หกชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมง สี่ห้าชั่วโมงนี่แหละจากสุรินทร์มามุกดาหาร
เคย เพื่อถัก แม่เอาคอมาพร้อมมาจ้าง
เออก็นั่นแหละ ชาวจอยเพิ่นว่าสิไปรับพี่น้อง
มาแล้วครับ
คนไปนี่ก็เต็มรถนั่นแหละ
หาคนเหรอ
เออหาคนมีหนูเล็กพร้อม
อืม
ลืมพี่น้อง <laughs> หาคน มีหนูเล็กนำ
โนเล็ก
หนูเล็กก็สิมา
คือมาเห็นบัตรบ่
ก็เฮ็ดเด้คันบ่เฮ็ดสิมาได้บ่เจ้าก็เว้า
เออ
ก็ต้องเฮ็ดบัตร
มันเป็นคนไทยเนาะ
แม่นแต่บ้านแต่คนทางเฮาไปก็ต้องเฮ็ดบัตรไปคนทางเขาเจ้ามาก็เฮ็ดบัตรมาใส่ข้าวคั่วและ
แม่ แต่ฮะ ฮะยังไง
ใส่
คือห้ามห้ามไปไทยต้องเห็นบัตรพี่น้อง
แม่นคันบ่เฮ็ดมันสิไปได้เนาะ
แม่
ต้องเฮ็ดบัตรไป
แต่ห้ามเป็นคนลาวต้องเห็นบัตรค่ะ
สิไปเที่ยวก็ต้องเฮ็ดบัตร
อืม
มอด
ป้าคัน
มะม่วงก็มี
ม่วงอ่ะ
อืม ไปมาคามใช้
น่าจะใส่ ป้ามันกึ่งม่วงอยู่แล้ว จะซีมันเป็นลูกบ่จัง
หืม
ตัวแจ้งนะ
ชิมแล้วข่อยบ่อยากได้ข่อย
ป้าว่าพอมาพบมาน้อยว่าแล้วภาษาบอกง่ายง่าย
อืม
จะมาตัดท้องของเจ้า
สบายดีป่าลุง
ทีมงานผมงอกพี่น้องเลย <laughs> กินสม
เฮ้ยเออ
พยายามมัน สีเดียวกันบ่นี่นะ
อืม
แต่ของน้องมอสสีขาวกว่าเพราะว่า
งามกว่า
อังน้องมอสสีออกเทาๆขาวเทาๆอังจ่อยๆ มันสีออกแดงๆเพราะมันเป็นสีอันมีสองสี
สีแดง
มาพี่น้องกินสมมะม่วงนำกันเนาะ กินสมมะม่วง
อย่าง
มาเด้อพี่น้อง
สำคัญนะพี่น้องนะ
แซ่บๆนี่
ข้างเขาครับจูแต่นอน
เจียวหวาน
เจียวหวานเลย จากแล้วเฮาบ่จักนี่
ผู้ชายมาลายนะ
หวานหวานหวานจุ
หวานชมนั่นตัวมันจังแซ่บอืมเพิ่นนั่น หั่นหอมบัวใส่น้ำพี่น้อง
อืม
สมมะม่วง เบิ่งขออัน
ได้
มือกล้องนี่แต่บ่จำดอกมือกล้องนี่สิกินเพียวๆ
อืม
อืม
ครับ
มันบ่ค่อยสมจำมะม่วงกันเนาะ
ไปเลย
โอ้ย หน้าเห็นกะขาวกว่าผมอีกสะจอย <laughs>
อืม มันก็จะเฮิงหน่อยสิ
แซ่บบ่
เออ
แซ่บกว่ามะขามอยู่เด้เนาะ แช่ตู้เย็นเห็นกระแซ่บมันอ่ะนะ
สอง
เย็น
มันเย็นเนาะมันกรอบมันเย็นมันกรอบเลยน้ำมันลาย เอาแช่ตู้เย็นเด้อคักเด้อพี่น้อง
สีแดงเยอะน้องมันบอกขอกินหวาน
บ่บ่บ่มักแจ่วหวาน หวานน่ะกินอยู่แต่บ่คันแจ่วหวานน่ะบ่มัก
อืม
แบบนี้มันต้องก้อยคนละถ้วยเนาะ
นั่น
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะแบบ
แม่นมักคนละแบบ ช่วงนี้ไผก็เกี่ยวข้าวหลายเลยพี่น้อง ของเฮาก็ไปปิ้งน้ำเลย ประมาณคันบ่มีแดดนี้ สองอาทิตย์ได้เกี่ยว คันบ่มีแดดเว้าก็ได้คันบ่มีผล เว้ามีแต่ผิดแต่ถูกพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเนาะสมองบ่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ คลิปใดก็คลิปนั้นเว้าผิดเว้าถูกตลอด
มันสุดนี่ใช่
เด้หน้าโน่นก็ สามสี่ ไร่แถวกกขามอยู่ลุ่มก็เหลืองหมดเลย ไปรอเป่งน้ำหมดเลย
นะ
มีแต่สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว คือว่าเจ้าสิมาเฮ็ดงานในห้างนี่บ่
บอกแล้ว
บอกกันเราสิมาเฮ็ดงาน
อืม
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง อดบ่ไหวอยาก
อันนั้นมันเขาเนื้อข้อไก่ผลไม้ เด็ดอ่ะ
มันสิเขาไปได้ลูกอยู่ข้างใกล้พู้
เด้อ นะ
อันนี้นี่ อืม คือสิเขาไปได้หกซะ
หาย
กินสองสามคำ บ่มักแจ่วหวานบ่บ่
มาเจ็บบ้าน
อันแห้งบ่นี่จะเฮ็ดมากิน
ไปแล้วเอาไม้ผมไปข้อไก่
ชนเด้อ
งั้นไปเลยขอไป
มา
หาไผ
เด็ด
อีจูนี่
หาไผ อย่ามันนะ
หา
ผู้มันไปกินทางผู้หลายเติบเมื่อเป็นพรสองพรพอแล้ว
สบายดีพี่น้องทางได้เลย
ก็สาวไพ
โอ้เป็นหัวเจ้าของคนที่ระบบ
<laughs> เฮาเห็นโง่ตัวเองออกไปเนาะ
งัวพี่ใหญ่มาสี่โตพวก
เอา
เรามาไล่เอา
ฮะ ลูกมันน่ะเด้
สองตัวละ
มาแห้งพี่
มันจะมัน มันนะ <coughs>
เมื่อติดช่องหน่อย
บ่ได้ลงไปชอมึงจีดำเนาะ ป่ะ
ก็บอกไปจอบจะได้มาฮะ
ยังไม่ได้
การจะหัด
เป็นหวัด
บายละ
นอนเองแม่งเลย หัวลมออกพี่น้องเอ้ย
มา
หัวลมออกแล้วมันอยากเป็นหวัดได้คน
ลงอ่ะ เกี่ยวเขาแล้ว
หอมใหญ่หอมหน่อยหนึ่ง
คนใหญ่
ใส่ตรงนี้ไง
โอ้ยมันมีหอมน้อย
เริ่ม
มีบ่หอมน้อยกะ อิ่มเลย
มา ว่า
น้ำก็บ่มีเด้บ่ได้เอามา
ว่า
กินมันหมดเด้อตัวปาดนี่
อืมแต่เราการไม่สมได้
เพื่อน สุกไม่ใช่
สมนะ เป็นโลกาไป
ก็สาวเพชรไง
ถ่ายคลิปอยู่ดีๆพี่น้องโง่ออกไปยีเขา ยังบ่ทันได้กินดอกแต่ออกง่ายขนาดป๊อดออกไปแล้ว
มันก็เลาะลงเลยแล้ว
อ่าขนาดงัวใหญ่ยังออกได้
อ่ะ
โพดงัวนี่มันบ่ย้านน้ำมักจับเลย
โอ้ยนะเสีย
เก่งขนาด
งานก็หิวอยากกิน
บ่หิวนะเลี้ยงคุมื้อ
โอ้ยเลี้ยงกัน อิ่มปานใดก็กินอยู่เบิดมื้องัวควายนะ
บ่เคยอิ่มเนาะ
อืม ไม่ดิ
บางคนเลยบางคนคือรู้จักอิ่มเนาะ
คน มันคือสัตว์เด้
อิ่มเนี่ยก็เซาคน มาก็รู้จักอิ่มเด้ ให้กินกินบ่หมดซ้ำบ่งัวควายบ่จักอิ่ม
อืม อีมา
กินได้ตลอดเนาะ
เออ คันแม่นไต้โคมให้กินกลางคืนก็กินนะ งัวควายนี่ มันท้องใหญ่เกิน
พุงมันจะใหญ่ดิ
แต่เมื่อจะได้
กินน้อยเดียวมันไม่เกี่ยวมันก็อยากกิน
ว่า แต่เมื่อจะได้ใครนะ
มึงจะถ่ายคลิปไปเยี่ยมจีดำเดียว
มื้อนี้แหละ บ่สบาย
นอน
ว่าเรามันนั่น
เออกลางเว้นเราลงไปนอนเที่ยงแล้วซื่อๆกลางคืนก็มานอนพี่แล้ว
นอนอยู่แล้วกลางคืน มันสิติดนะมันติดแล้ว มันก็ติด
โอ้ยเราก็เป็นมื้อนี้
ที่ดำเจ้าก็มีคนเลย
อ่า
เมื่อเทือนนะคือมันในเขา
จากแรกกันโฮลมออกมันสิบ่คือวัดแบบยามแลง
อืมอืม
บางทีก็บ่ติด
โอ้ย
แต่คันเป็นก็มันก็บ่เกี่ยวกับว่าติดหมู่ดอกมันเป็นนำโฮลมออกมันก็เป็นหวัดธรรมดาน้ำหมอกตกอากาศมันเปลี่ยน
แล้วที่ แล้วที่ที่ไปเลย
จากฝนกลายเป็นน้ำหมอกตกแล้วมันอยากเป็นหวัด ลมก็ออก
อย่าเป็นยังไงอยู่
ข้าบ่ได้เกี่ยวว่ารับเป็นอายนะ
มันเกี่ยวกันบ่
แล้วบ้างกะ
น้ำเปล่าฮะ
อืม หา
ผ่านเพราะว่ากินจบ
สิไปเล่นเล่นบุญช่องเฮือบ่ซะจ้อย
เออ
เมื่อใดสิไปนะเฮ้ย
สาว อืมแม่แม่จะมามือเช้าแม่นะมือเช้า
อืมอย่าไปบุญชมเพื่อเลย
อืม
เออสิไปบุญช่องเฮือเลยบ่
อืม
ไปมื้อเดียวกันกับเขาไอ้เทนมา อืม
อ่าเสียบท้องด้วยนะ
วันเสาร์เนาะ
มามา คุณพี่น้อย นะกินผู้เดียวนะ
หมอมอดก็สิไปบ่มอด คือบ่ไป
แม่บ่หมด
โอ้ยบ่มีเงินไปดอก
โอ้เสียบท้อง
ไปแล้วแหล้วเฮาสิเบิ่งงัวเบิ่งควายดอก
ว่าบ่มักไป
แม่นบ่แม่นบ่บ่ได้กินข้าวเลยมากินส้มมันก็แสบท้องแล้วไปหากินโลดข้าว
จะไปกินที่ต้มหอยน่ะ
เออห้องมื้อนี้มีแต่ต้มหอยไปกินโลด ข้อยว่าเจ้าบ่ได้กินข้าวเจ้ามากินส้มม้อย ก็แสบท้องแล้ว
ว่าส่วนมาก ที่ขับมากครับขับขับเพียงมันได้กินคุยยามันยัง
น่ะ
ช่องข้างยังมันยัง
ไปกินโลดมีต้มหอยอยู่
ซ้ายมันยังมาภาษาว่า
โทรถามดิ
อืม เสี่ยวกันเนาะถามชุข่อยก็มึนตึบแล้ว
เจ็บเจ็บมือคือเจ็บกับเราบ่
ไปเถอะจริง
บุคุยคือเจ็บกับเราก็อีเฉยบ่ อืมแม่เลยนะ
อย่างที่ แต่แม่เลยนี่
ไอ้ซ้าย
จากไผ
คุยหน้านะแม่ละ อืม คุยหน้าก็อีเฉย
อืม
หาทิพย์เด้อ
อันนี้เด้อจ้ะ
แต่ ไอ้ซ้าย
<laughs> เจ้าคือฮู้จักเขาเห็นแต่หัว
อืมขนาดไอ้ซ้ายน่ะจะไปกับที่กับเรากับคุยหน้าน่ะ
มัวกินข้าวลงบุเขามาไก่เตียงเถอะเอ้ย
อือ
ใจแดง
เขาบอกผมเจ้า
กินมันเครื่องให้หัวของการ
ง่อยง่อยเข้าไปเอา
จังเนาะ
เอาไปอื่นทางมาจะบ่าวเว้ยบ่ไหวเด้
กินข้าวห้อง
ไปไปไปหากินข้าวไปหากินข้าว
เสียบทาง
หัวของการ งัวหน่อยไม่ได้ผูก
เขาเลย เขาพูดเรื่องว่าหัวน่ะ ผมมากันบ่
งัวน้อยมันรอดออกมานะมักจับเนาะ คือของเฮาแหละมันยังรอด
มากินอยู่เพื่อนจะล่าเลย
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง
มันหายเลย
เอาไปแล้วบาดนี้เอาไปผู้เดียวเลย <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าไฟกะอิ่มเลยพี่น้องสบายดี